พาไปดูรูปปั้นหลวงพ่อที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเขาบอกว่าทำมาตั้งนานมันดูเหมือนจะยังไม่เสร็จสักที
ครับ
มันมีปัญหาอะไรทำไมมันถึงไม่คืบหน้าสักทีเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่วัดโบสถ์หมู่ที่3อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะคะบริเวณศาลาอเนกประสงค์ที่เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อ3องค์แกะสลักมาจากหินศิลาก็มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมากราบไหว้องค์แรกก็คือหลวงปู่ม่วงอดีตเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดองค์ต่อมาก็คือหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเกจิชื่อดังของจังหวัดสิงห์บุรีและองค์ที่3ที่มีลักษณะไม่เหมือนใครเป็นหินศิลาสีขาวดูเหมือนกับว่ามันยังแกะไม่สมบูรณ์เลยนะ
ครับ ครับ
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปสอบถามจากท่านพระครูวินัยธรสมพรอาโพธเจ้าอาวาสวัดโบสถ์บอกว่าหลวงพ่อองค์นี้
น่ะทำบุญเหมือนแบบไม่ต้องการขอ โมทนาบัตรอะไรแบบนี้ไม่อยากได้ของใครอ่ะมึงอยากไหว้ก็ไหว้มึงไม่
คือหลวงพ่อไม่ต้องการหน้าตา
อ๋อหลวงพ่อไม่ต้องการหน้าตา
นี่ คือแกะสลักเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะ
ครับ
นี่หน้าตักกว้าง 24 นิ้วสูง 50 เซนติเมตรตั้งใจให้เป็นแบบนี้จะได้เป็นกุศโลบายเตือนใจผู้ที่มากราบไหว้ว่าชื่อเสียงหน้าตายศถาบรรดาศักดิ์ล้วนเป็นสิ่งที่หลวงพ่อไม่มีให้
ครับ
จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นและมี นอกจากนี้ก็ยังมีป้ายติดด้วยนะคะว่าก่อนจะกราบหลวงพ่อ
อืม ครับ
ต้องทำให้ตัวเองให้ได้เสียก่อนเพราะหลวงพ่อไม่มีหน้าตาชื่อเสียงและยศบรรดาสิ่งที่ทุกคนขอให้ไม่ได้แต่ถ้าทุกคนรู้จักตนเองและรู้จักพอแล้วไม่ต้องไปขออะไรจากใครก็ได้
อา ครับ โอ้โฮ
พอใจที่เรามีเราเป็นชีวิตนี้ก็มีสุขค่ะ
คือถ้าเราไปขอพรปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องทำตัวด้วยปฏิบัติตัวด้วยไม่ใช่บอกขอให้ลูกช้างรวยมีเงินมีทองแต่กลับมานอนอยู่สบายสบาย
ถูกต้อง นอนเฉยๆมันก็ไม่ได้นะ
อันนี้เงินมันก็ไม่เข้านะมันต้องทำงานด้วยขอพรด้วยมันต้องไปควบคู่กันนะครับ
ควบกันไป ใช่ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ